อัญมณีประจำ สิบสอง ราศีตอนที่สอง ไปชมกันต่อเลยค่ะ อัญมณีประจำราศีสิงห์ เพทาย เพทาย คืออัญมณีสีเขียวใส อัญมณีประจำราศีสิงห์ซึ่งมีดวงอาทิตย์เป็นเกษตร ว่ากันว่าเพทายนี้มีพลังแห่งดวงอาทิตย์แฝงอยู่ จึงสามารถขับไล่วิญญาณของภูตผีปีศาจได้ ทำให้ผู้สวมใส่มีอำนาจและบารมียิ่งใหญ่ จึงเหมาะกับชาวราศีสิงห์เป็นอย่างยิ่งค่ะ สีประจำราศีสิงห์คือสีเขียวใสเหมือนสีของอัญมณีเพทายนั่นเองนะคะ อัญมณีประจำราศีกันย์ ไพลิน ไพลิน แต่เดิมถูกเรียกว่านิลการ เป็นอัญมณีที่สื่อถึงความเมตตากรุณา และความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จึงเหมาะกับชาวราศีกันย์ที่เป็นนักบริการอย่างมากค่ะ สีประจำราศีกันย์คือสีน้ำเงินเข้มใสเหมือนสีของไพลินนั่นเองนะคะ อัญมณีประจำราศีตุล โอปอล เชื่อกันว่าโอปอลนั้นสามารถนำความสุขและความสมหวังมาให้แก่ผู้ที่สวมใส่ จึงเหมาะกับชาวราศีตุลเป็นอย่างมาก เพราะชาวราศีตุลเป็นคนรักสงบ ประนีประนอม ปรารถนาความสุข รักสวยรักงาม เพราะฉะนั้นโอปอลจึงคู่กับราศีตุลนั่นเองค่ะ สีประจำของราศีตุลจะเป็นสีเข้มที่มีความแวววาว เหมือนกับแบล็กโอปอลนั่นเองค่ะ อัญมณีประจำราศีพิจิก บุษราคัม บุษราคัมเป็นอัญมณีสีเหลืองที่สื่อถึงความรอบคอบ การปกป้องจากความทุกข์ ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่า และความกล้าหาญ และยังช่วยรักษาสมดุลแห่งอารมณ์ทางเพศได้อีกด้วย ดังนั้นบุษราคัมจึงเป็นอัญมณีที่เหมาะกับชาวพิจิก ซึ่งเป็นผู้ที่มีความห้าวหาญ เด็ดเดี่ยว มุ่งมั่นสู่เป้าหมายของตน แต่มุทะลุดุดันนั่นเองค่ะ สีประจำราศีพิจิกคือสีเหลืองใสของบุษราคัมนั่นเองค่ะ ออกไปแล้วทั้งหมด แปด ราศี แปด อัญมณี อีกสี่ราศีที่เหลือ จะเป็นอัญมณีอะไรบ้าง ติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ